ผมสุเมธโพธิทองกับสวนแก้ว Wichitgarden เมืองนะฮะมาเสนอขายเพชรบ้านนา เช่นเดิมนะครับตาม คำเรียกร้องของลูกค้าที่ สั่งซื้อมาแล้ว อยากเห็นรูปอะไรประมาณนี้นะฮะก็มา ขายกันต่อในชุดที่หกนะครับชุดที่หกต้นที่หนึ่งวันนี้เป็นไม้ที่มีอายุประมาณ ปีครึ่งฮะ ไม่เกินปีครึ่งแต่ คุณผู้ชมลองดูหน้าตาของไม้อายุปีครึ่งนี้ฮะ เหมือนไม้ใหญ่ไหมครับคุณผู้ชมแตกลายละเอียดเรียบร้อยแล้วแต่ขนาดต้นนั้นอาจจะไม่ใหญ่มากนัก แต่ฟอร์มกิ่ง ลักษณะของใบนะครับ ลำต้น การแตกลายงา ฮะข้อกิ่งความถี่ของข้อกิ่ง นะฮะลักษณะฟอร์มนี้ เหมือนไม้โตเลยนะครับต้นนี้ถ้าคุณผู้ชมซื้อไปเลี้ยงก็จะได้ กิ่งที่เป็นธรรมชาติโดยไม่ผ่านการอัดปุ๋ยและรากที่เป็นธรรมชาติ นะครับ รากที่เป็นธรรมชาติไม่ไม่แตกรอบเพราะลูกค้าบางท่าน แบบไม่ชอบรากที่แตกรอบมากเกินไปอะไรประมาณนี้แล้วอยากได้ธรรมชาติก็คือต้นนี้คือทางเลือกที่ ที่ใช้ได้เลยนะครับต้นนี้ เพชรบ้านนาต้นที่หนึ่งในชุดที่หก ลักษณะใบของต้นนี้ แหลมหอกขอบหยักจริงนะฮะแต่ว่าค่อนข้างที่จะเล็กออกแนวแคระนะครับบ้านนาต้นนี้ ออกแนวแคระเลย หมุนให้คุณผู้ชมดูการ หนึ่งรอบนะฮะ นี่ครับ ด้านแต่กิ่งลำต้นลงมาโคนโคนรากเลยนะครับ ฐานราก ฝั่งนี้สามเส้านะครับ ด้านข้างคือไม้มีทุกหน้าเลย มองเห็นแล้วสวยทุกหน้าครับ ทุกหน้าเลยต้นนี้ อืม ส่วนราคา ผมขายให้คุณผู้ชมที่โทรมาสั่งซื้อหรือว่าจองผ่านเว็บไซต์ในราคา สามร้อยบาท นะฮะไม่รวมค่าจัดส่งค่าจัดส่งทั่วประเทศห้าสิบบาทเป็นลงทะเบียนถ้าท่านใดต้องการที่จะซื้ออ่าแล้วก็ให้ส่งใน ด่วนพิเศษเป็น อี เอ็ม เอส เนี่ยก็ขอค่าจัดส่งเพิ่มอีกห้าสิบบาทคือถ้าเป็น อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยบาท ทั่วประเทศนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลงทะเบียนก็ขอค่าส่งห้าสิบบาทแล้วแต่คุณลูกค้าต้องการนะครับเพชรบ้านนาชุดที่หกต้นที่หนึ่ง ผ่านไปเดี๋ยวผมว่ากันไปเลยนะครับต่อเนื่องเลย อันนี้ บ้านนา ต้นที่สองชุดที่หกนะครับ ตัวนี้ใบใหญ่ยาวเลยอืมเด็ดให้คุณผู้ชมดูเลยครับ ลักษณะของใบนะฮะ แหลมหอกขอบบิดบิดหยักหยักอย่างนี้นะครับใบเพชรบ้านนา ก็ต้นนี้ถือว่าเป็นพี่บึ้มนะฮะ กิ่งใหญ่ออกมานี่กิ่งนี้ต้องออกมานี่ฮะสมมติท่านใดชอบจะเข้าลวดนะครับเอาออกมาอย่างนี้ ก็ ลากฝั่งนี้ก็ถาง เดี๋ยวผมแพ็คเราส่งให้คุณลูกค้าเนี่ยพอไปถึงเนี่ยใบมันเหลืองร่วงไม่ต้องตกใจนะฮะ แล้วมันก็น่าจะนิ่มอยู่แล้วด้วยแล้วก็ถางลากออกไปปลูกกันได้เลยถือเป็นโอกาสในการจัดรากไปใน ขั้นต้นเลยก็ได้นะครับ ต้นนี้ใบใหญ่ชัดเจนต้นใหญ่กิ่งดีนะฮะบ่าโตใหญ่นะครับ นี่ฮะแทงสี่ห้ากิ่งนะครับสี่กิ่ง ฝั่งนี้แทงสามกิ่ง ต้นนี้ค่อนข้างโตเร็วฮะ ต้นที่สองในชุดที่หก สวยครับต้นนี้ หมูให้ผู้ชมดูนะครับ นี่ฮะ ยอดกลางนะครับ ต่อไปเลยครับ ต้นนี้ต้นที่สาม นะฮะ ต้นที่สามก็เมนกลางชัดเจนนะครับแต่กิ่ง แต่กิ่งด้านข้างด้านนี้ด้านนี้นะฮะ ส่วนลำต้นก็เป็นลักษณะสามเส้าตัวนี้จะเป็นออกแนวสามขาด้วยนะครับคุณผู้ชม มีฐานล่างนะฮะ ฐานล่างกิ่งบน แต่ด้านข้างนะครับ แล้วก็ไป ตอนนี้ก็ไม่รกมากถือว่าสวยงามนะฮะได้ลำหักลำโค่นที่ใหญ่ ขนาดของต้นก็อยู่ที่สองนิ้วสองนิ้วครึ่งบวกลบนะครับ แล้วก็ความสูงไล่เลี่ยกันโดยประมาณนะครับสิบเซนถึง ถึงโคนยอดนะฮะถ้าปลายยอดก็สิบห้าเซนพอดี ตอนนี้ชุดที่อ่าชุดที่หกต้นที่สามนะครับ สวยงามนะฮะ ต่อไปเลยครับ ต้นที่สี่ ต้นที่สี่อันนี้ถ้าใครชอบกิ่งเยอะ กิ่งเยอะกิ่งยิบนะครับให้เป็นตัวนี้ แล้วก็แตกพุ่ม กิ่งตาด้านข้างแตกนะฮะเมนกลางต้องดัดนิดนึง ฐานรากก็มีรากกำเนิดแรกๆดีครับนี่ รากกำเนิดชุดนี้ที่ขึ้นมาสามารถจับทางได้ นะฮะ เพชรบ้านนาชุดที่หกต้นที่สี่นะครับ ถัดมาเลยครับเพชรบ้านนา ต้นที่ห้านะฮะ ต้นที่ห้าชุดที่หกครับคุณผู้ชมลำหักลำโค่นใหญ่โตดี มีบานะครับต้นนี้ ใบนี่คุณผู้ชมดูดิ มันบิดแล้วก็มีหยักอันนี้สองอันเลยอ่ะเห็นไหมฮะ เนี่ยคือพวกเพชรบ้านนาถ้าคุณผู้ชมท่านใดไปเลือกดูไม้ก็ขอให้มันมีเบ็ดบิดบิดแบบเนี้ยนะฮะ ส่วนขอบหยักๆเนี่ยเราก็มองดูเอา ปลายก็จะแหลมเหมือนใบหอกฮะ เหมือนใบของใบหอกสงครามนะครับ แล้วก็แตกรอบนะฮะต้นนี้ แตกรอบคอเลย เป็นกลางชัดเจนใช้ได้เลยนะฮะ จะออกดอกแล้วครับต้นนี้ ลำต้นสวยโอเคใช้ได้ดีนะครับ สนใจก็โทรมาสั่งทางโทรศัพท์หรือว่าสั่งจองใน กระทู้เว็บไซต์ของผมหรือติดต่อผ่านมาทาง เฟซบุ๊ก ก็แล้วแต่สะดวกนะครับนี่ต้นที่ห้าในชุดที่หกครับ ต่อไปก็เป็นเพชรบ้านนา ต้นที่ หก นะครับ ต้นนี้ถือว่าแหลมเลยครับคุณผู้ชม ดูโครงสร้าง โดยรวมนะฮะดูขาฮะดูเอวเว้าขึ้นมานะครับ มีเว้าขึ้นมาด้านข้างด้านข้างแล้วก็กิ่งตัวนี้แตกออกมา นี่แตกออกมานะครับแล้วก็ ตัวนี้กิ่งด้านด้านนี้มันทิ่มตามองเห็นบิดเห็นไหมฮะแล้วก็ ยอดกลาง ยอดกลางบน หมุนรอบตัวเองดูสักหนึ่งรอบ ปั๊บปั๊บปั๊บตัวนี้สวยหมดทุกต้นทุกหน้าเลยครับ ไม้นี่มีทุกหน้าเลย ฐานล่างก็เป็นเต้าขาใหญ่นะครับ สามร้อยบาทครับสำหรับคุณผู้ชมที่ดูมาตั้งแต่ต้นถ้า สนใจ ก็แจ้งราคาไว้ที่สามร้อยบาทไม่รวมค่าจัดส่งนะครับค่าส่งห้าสิบบาทเป็นธรรมดาถ้าหากว่าเป็น อี เอ็ม เอส โดยพิเศษก็หนึ่งร้อยบาททั่วประเทศ ดูเท้าด้านบนนะครับแต่กิ่งแต่กิ่งดีฮะตัวนี้ ถือว่าสวย อรชรอ่อนแอนหน่วยก้านดี เฟี้ยว ไม่อ้วนไปไม่ผอมไปกำลังดีนะครับ ขนาดต้นนี้ เพชรบ้านนาต้นที่ หก ชุดที่หกนะครับ หกหกครับ ต่อไปเลยเป็นต้นที่เจ็ดครับคุณผู้ชม ต้นที่เจ็ดนี้ก็ ไม่แพ้ ไม่แพ้ต้นที่หกเมื่อกี้เลยนะครับ อันนี้สวยงามมากหกทับเจ็ดนี่นะฮะ กิ่ง